ดาวินนูนเยสนะครับผมที่ซัดสองประตูครับพาลิเวอร์พูลพลิกแซงนิวคาสเซิลไปได้ครับ สองหนึ่ง ครับก็มานะครับวันนี้ไม่พลาดครับดาวินเจ็ด แปด เก้ามา ฟังเสียงก่อน เอาแล้วขออนุญาตลุ้นนิดนึงครับผม อุดหูไว้รอเลยเสียงแบบเนี้ยอุดหูไว้รอเลย นูนเย็ด เห็นมือเปล่าเห็นมือเปล่าดูมือเห็นมือเปล่าเห็นมือเปล่าเห็นปลายมือเปล่า เห็นเปล่า เฮ้ย ดีแล้วเอาพร้อมกันครับผมหนึ่ง สองเพจเจนันเกมมิ่งรับเติมเกม eFootball เติมถูกเติมไวแบบ high speed เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้บริการได้ทั้ง iOS และ Android มีซื้อขาย ไอ ดี eFootball ด้วยครบเครื่องสุดในไทยแล้วจริงๆและยังมีสินค้าบริการเกมอื่นๆอีกด้วยสนใจติดต่อไปที่เพจเจนันเกมมิ่งได้เลยเพจแท้คนติดตามเป็นแสนลิงก์เพจเจนันเกมมิ่งอยู่ใต้คลิปแล้วเด้อ สวัสดีครับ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 ผมวันนี้อยู่กับ eFootball สองพันยี่สิบสาม ครับผมในเวอร์ชันของ mobile ครับกับการเปิดแพ็ค ที โอ ที ดับเบิลยู นะครับผมเป็นแพ็คปิดตำนานภาคยี่สิบสามหรือเปล่านำโดยทางฝั่งของ ดาวินนูนเยสนะครับผมที่ซัดสองประตูครับพาลิเวอร์พูลพลิกแซงนิวคาสเซิลไปได้ครับ สองหนึ่ง ครับก็มานะครับวันนี้ไม่พลาดครับดาวิน เอ็มบัปเป้ก็มานะครับวันนี้มาแล้วแล้วก็ถึงแพ็คที่ทุกท่านลอยคอนะครับผม จะมีใครแก้มุกให้ไหมเนี่ย นูนเยสเบอร์อะไรวัยรุ่นมาเบอร์เก้าเนาะจัดไปครับผมหนึ่ง สอง นูนเยสสาม นูนเยสสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แคนแบบแคนเก้านะครับแคนสองแคนสามแคนสี่แคนห้าแคนหกแคนเจ็ดแคนแปดแคนเก้า นักเตะที่ผมอยากได้คือดาวินนูนเยสอันดับหนึ่งนะผมบาสโตนี่อันดับสองนะวันนี้นูนเยสกับบาสโตนี่นะครับมา หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อังกฤษก่อนเลย อังกฤษอิตาลี อังกฤษอิตาลี จังหวะนี้เป็นอังกฤษห้าดาว เบอร์เก้าเบอร์เก้าแล้วเป็น โบ ผู้ใดเนี่ย โอ้โหแมตติแคท
ไม่ได้แดกกูหรอก
อู้นึกว่าดาวินมาแล้วท่านผู้ชม โอ้ ดีใจหมด มาลองสูตรประจำช่องดิบาโตนี่หนึ่งครับ บาโตนี่สองครับ บาโตนี่สามครับ บาโตนี่สี่ครับ
ประธานเป้มาแน่จาน
เฮ้ยอย่าว่า ไม่เอาประธานเปไม่เอามีเยอะแล้ว แขนหนึ่งครับ แขนสองครับ แขนสามครับ แขนสี่ครับผม หนึ่ง สอง สามสี่ อังกฤษมา อังกฤษอิตาลีอังกฤษอิตาลีอู้ใครบอกประธานเป้เอาใครมาสี่ดาว
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้ แต่ละตัวใครเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยผู้ใดเนี่ย โอ้
ไม่ได้แดกกูหรอก
เกินไป แต่ละตัว โอ้เกือบเกินเอาละเหลือโอกาสอีกแค่สองครั้งเท่านั้นนะผมโอกาสอีกแค่สองครั้งเท่านั้นครับนุนเยสซัดสองลูกใช่ไหมจัดไปครับผมนุนเยสซัดสองลูกครับสองสองสองครับหนึ่ง นุนเยสสองครับผม ซัดสองต้องกดสองครับ แคนเซิลสองครับ ดอกนี้แหละ หนึ่ง สอง มา อังกฤษเท่านั้นอังกฤษก่อนเท่านั้น อังกฤษก่อนเท่านั้นจังหวะนี้โอ้โห โอ้แต่ละตัว ทิมเบอร์ ทำไมต้องให้สี่ดาวสองตัวด้วยโอ้พี่คอ
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้เอาเลยครับเหลือโอกาสครั้งสุดท้ายผมตราบใดที่เรายังมีโอกาสเราอย่าไปท้อ นะครับตราบใดที่เรามีโอกาสเราอย่าไปท้อผมดนตรีมา นูนเยสอ่ะ เดี๋ยวผมขอ ผมขอแก้เคล็ดนะครับขอแก้เคล็ดด้วยการกดตัวนี้เก้าครั้งครับผมมาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับ มันจะไปยากอะไรนูนเย็ดดอกนี่แหละขอบคุณคุณเบิร์ตสองของขวัญตาต้นหนึ่งของขวัญครับ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้ามา ฟังเสียงก่อน เอาแล้วขออนุญาตลุ้นนิดนึงครับผม อุดหูไว้รอเลยเสียงแบบเนี้ยอุดหูไว้รอเลย อุดหูไว้รอเลยเสียงแบบเนี้ย คิดว่าใครคิดว่าใคร คิดว่าใคร เออ ใครว่านุนเย็ดใจรัวๆใครว่าไม่ใช่หัวเรารัวๆครับจังหวะนี้ ดนตรีมา เปิดจากทางฝั่งซ้ายนะผม ซี เอฟ ซี เอฟ ดี จุด เปิดครับผมมา โอ้ยหัวเราะเยอะเกินกอง กองแช่งเยอะเกิน เอ้ย เอ้ยลึกลึกลึกจังวะ เอ้ยมาอยู่ลึกจังอะเฮ้ย นูนเย็ด เห็นมือเปล่าเห็นมือเปล่าดูมือเห็นมือเปล่าเห็นมือเปล่าเห็นปลายมือเปล่า เห็นเปล่า เอาเว้ย เป้เหรอเฮ้ยโอ้ยอย่าว่าเป้เออเห็นมือนูนเย็ดเต็มเต็มอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ดีแล้วเอาพร้อมกันครับผมหนึ่ง สอง สามโอ้ มาดี
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
โอ้โห ดาวินนุนเยส ดนตรีป่ะ มาว่ะมาว่ะโอ้ตัวสุดท้ายรอดพอดีครับผม เออทองเกตนั้นนี่มันหมานจริงๆยังไงดีวัยรุ่นไปต่อที่โอเว่นเลยไหมหรือว่าเก็บไว้วันพรุ่งนี้ เบอร์สิบนะครับผมเอาละครับหนึ่ง สองเคยอยู่ทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลเลยครับคนนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ เก้าร้อยไปเลยการใหญ่ใจต้องนิ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ ออกง่ายจานสุพัฒน์บอกสาธุ เฮ้ยโอ้ โอ้ออกง่ายจริง เป็นไงดอกเดียวรู้เรื่อง
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
โอ้ยตึงโพดดอกเดียวแตกว่าซ่าน
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เออมีอีกไหมงามไส้